ไปกันที่จังหวัดชุมพรกันบ้างคุณผู้ชมคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์นั้นออกมาระบุนะคะว่าเด็กหญิงวัยสิบขวบที่ป่วยแล้ว
ครับ ครับ
ครับ
ก็เป็นตามร่างกายมีแผลผุพองเนี่ย
ครับ
ไม่ได้เกิดจากยุงสายพันธุ์ใหม่กัดนะคะแต่ว่าเป็นเพียงแค่โรคไข้เลือดออกเท่านั้นซึ่งขณะนี้อาการของน้องก็ยังคงรักษาตัวอยู่ในห้อง
ครับ
ไอ ซี ยู ค่ะ
จากกรณีที่มีเด็กหญิงวัยสิบขวบนะครับคุณผู้ชมครับเป็นนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์โดยตามลำตัวนั้นมีแผลผุพองอย่างที่คุณสจีเรียนคุณผู้ชมไปนะครับ
ครับ
นายแพทย์ประภาสจินตาสิรินุวัฒน์ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์เปิดเผยนะครับว่าได้รับตัวเด็กหญิงจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาในภาวะช็อกและมีอาการหนักนะครับจึงนำเข้าห้อง ไอ ซี ยู จนเด็กนั้นพ้นภาวะช็อกและยืนยันว่าเด็กป่วยเป็นไข้เลือดออกนะครับยืนยันว่าไม่ได้ถูกยุงสายพันธุ์ใหม่กัดครับ
อ้าวเช่นเดียวกับทางกรมควบคุมโรคนะครับคุณผู้ชมเขาระบุว่าเด็กหญิงอายุสิบขวบรายนี้ป่วยเป็นไข้เลือดออกยังรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เพราะว่ามีภาวะแทรกซ้อนมีเลือดออกในสมองแล้วก็มีแผลติดเชื้อจากหนองอักเสบที่ผืนเอ่อที่ผิวหนังนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอาการตอนนี้เขาบอกว่าสัญญาณชีพดีขึ้นยังไม่รู้สึกตัวต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็กำลังรอผลตรวจเลือดพิสูจน์เชื้อไข้เลือดออกว่าเป็นไวรัสเดงกีสายพันธุ์ใดนะครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงฤดูฝนก็ต้องระวังโรคไข้เลือดออกระบาดนะคะก็เน้นให้ทุกบ้านทุกชุมชนแล้วก็โรงเรียนช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลายและเมื่อมีรายงานไข้เลือดออกก็ต้องมีการพ่นหมอกควันแล้วก็สารเคมีกำจัดยุงลายในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรจากบ้านผู้ป่วยค่ะซึ่งที่ผ่านมาตัวเลขของผู้ป่วยไข้เลือดออกตั้งแต่ต้นปีพบว่าผู้ป่วยไข้เลือดออก
ครับ
ครับ
ตอนนี้มีแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน
ครับ
เสียชีวิตไปแล้ว สิบสาม คนกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปีนั้นป่วยเป็นไข้เลือดออกมากที่สุดค่ะ
อ๋อตอน
โอ้โหวัน
เยอะนะเป็นแบบนี้ก็น่ากลัว
ฮะวันที่หนึ่งกับวันที่สี่แตกต่างกันมากเลยนะครับ
นั่นแหละสิครับ
จริงๆแล้วหากว่าไปรักษาไม่ทันเนี่ย
ครับ
ครับ
อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ค่ะ
อ่ะพ่อแม่ต้องดูเฝ้าอาการแต่ว่าคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับขวดถ้วยถังกระมังหม้อ
ใช่ครับ อ่าคว่ำซะ
คว่ำไว้นะหน้าฝนแบบนี้
ครับน้ำจะได้ไม่ขังนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก่อนข่าวนี้นะครับคุณอนุวัฒน์บอกว่า